สวัสดีครับ Balllok Design นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการอัพข่าวบนเว็บไซต์ platform WordPress ครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะต้องไปที่หลังบ้านของเว็บไซต์เสียก่อนนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของตนเองนะครับ เว็บไซต์ของตนเอง จากนั้นพิมพ์ slash wp ขีดกลาง admin นะครับ หรือที่เรียกว่า slash wp ขีดกลาง admin นั่นเองนะครับ ในกรณีตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมล็อกเอาท์ให้ดูเลยนะครับ กรณีตอนแรกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ล็อกอินครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เรากรอกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินได้เลย username password เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะพาเรามาที่หลังบ้านที่เรียกว่า backend นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงโพสต์นะครับ เนื้อหาต่างๆของตัวเว็บไซต์นั่นเองนะครับ กดที่โพสต์นะครับ หน้าโพสต์ก็จะแสดงข้อมูลเบื้องต้น เช่น ชื่อของข่าว ผู้เขียนข่าว หมวดหมู่ ข่าวนี้อยู่ในหมวดหมู่ใดนะครับ แท็กนะครับ สามารถติดแท็กได้นะครับ แล้วก็วันที่โพสต์นะครับ ผมจะลอง add โพสต์ใหม่ดู หรือโพสต์ข่าวใหม่ดูนะครับ ก็เลือกที่ add new post ก็ได้ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะเราสามารถพิมพ์ชื่อเรื่องได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เนื้อหานะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับโอเค อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก็ทำได้นะครับนี่นะครับทำผิดก็ย้อนกลับนะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ในกรณีชื่อเรื่องเนี่ยผมอยากให้มีความกระชับนะครับ ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปครับเพราะเวลาแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายาวเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เว็บเนี่ยดูรกมากขึ้นนะครับ ก็ขอแนะนำว่าไม่ควรเกิน สองถึงสาม บรรทัดเท่านั้นนะครับสำหรับชื่อเรื่องนะครับอ่าผมก็จะคิดว่าตรงนี้แหละเป็น point หลักของข่าวนะครับ โอเค ต่อไปผมจะลองใส่รูปดูนะครับ แต่ละช่องนะครับมันก็จะมีการแก้ไขได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะด้านขวาบล็อกเนี่ย ก็จะทำหน้าที่สอบถามรายละเอียดว่าอยากจะปรับอะไรเพิ่มเติมไหมอย่างนี้นะฮะ ก็ย้อนกลับได้ครับ โอเค นะครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ จากบล็อกล่าสุดนะครับ จากนั้นกดบวก เลือก image นะครับ ถ้าไม่มี image show ก็พิมพ์ได้เลยครับว่า im ก็จะขึ้นมาละ กดใช้คลิกซ้ายนะครับ การเพิ่มรูปภาพทำได้ สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางแรก เลือกหาจากเครื่องได้เลย ช่องทางที่สอง ดูภาพที่เคยอัปโหลดไว้แล้วนะครับ ช่องทางที่สาม copy ยู อาร์ แอล address มา เช่น เรามีภาพอยู่บน Facebook อยู่แล้วนะครับ คลิกขวาแล้วก็ copy image address นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ จากนั้นกดที่ปุ่ม apply ภาพก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ทางผู้ใช้จะทำได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ย อัปโหลดไว้แล้วนะครับ ผมก็เลือกเลยนะครับ ภาพที่สอง ผมขี้เกียจกดบวกเนาะ แล้วก็กด image เนี่ย ผมใช้วิธี duplicate นะครับ ข้อสอง จุดๆๆนะครับ แล้วเลือกข้อสอง เห็นไหมครับ ได้ภาพเพิ่มขึ้นมา ผม repeat เลย ด้วย ไฟล์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับหรือจะลองอัปโหลดจากเครื่องก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหาจะครบถ้วนนะครับ สังเกตเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีภาพซ้ำเนาะ สามารถลบได้นะครับ เลือกรูปภาพหนึ่งครั้งแล้วก็ delete ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพของเรา อ่า ครบถ้วนแล้วนะครับ จากนั้นกดที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ด้านขวาบนของโพสต์นะครับ ถ้าเราไม่เลือกเห็นไหมฮะ ก็จะไม่มี detail ขึ้นนะครับ โพสต์ก็จะระบุรายละเอียดกว้างๆนะครับ ของข่าวข่าวนี้นะครับ Set Feature Image นะครับ Feature Image คือตรงนี้ครับนะครับ ผมก็จะเซตนะครับ แนะนำว่าควรเป็น รูปภาพแนวนอนนะครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ไม่เกิน สองพัน นะครับ เพราะถ้าใหญ่เกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ preload ของหน้าเว็บไซต์มีปัญหาได้นะครับ ผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ เป็นรูปที่สามารถสื่อสารหัวข้อนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ รูปหมูนั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็จะเลือกนะครับว่า หมวดหมู่ของข่าวข่าวนี้ จัดอยู่ในข่าวประเภทใดนะครับ ผมก็มาดูละ อันนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์นะ ผมก็จะติ๊กที่ประชาสัมพันธ์ นะครับ ถ้ามีแท็กใส่แท็กได้นะครับ จากนั้นกดเผยแพร่นะครับ ด้านขวาบน ระบบจะเซฟอัตโนมัติเป็นระยะนะครับ Publish อ่ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ กด View Post นะครับ ดูได้ ข่าวเราที่เขียนไปเมื่อกี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะแสดงผลให้ดู สมมุติ รู้สึก ไม่พอใจรู้สึกว่ามีการพิมพ์ผิดนะ แล้วก็แก้ที่ Edit ได้ที่ซ้ายล่างครับ อ่าเราก็แก้ไขนะครับ ทุกการแก้ไขทุกครั้งนะครับ เราก็กด Save ด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่แก้ก็ย้อนกลับนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วกด Save ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวข่าวของมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด หรืออัปเดตเป็น ชุดข่าวที่เราแก้เสร็จสิ้นในรอบสุดท้าย นะครับ โอเค สำหรับการอัพข่าว Basic Basic ของ WordPress ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ